นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเจริญสุขเจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่เล่นเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์เข้าดูยูทูบฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ก็ใกล้วัน ทำบุญตรุษไทยเข้ามา การทำบุญตามประเพณี ไม่ว่าปีใหม่ วันมาฆบูชา ก็ทำกันมาเรื่อยๆ มาจนถึงตรุษจีนตรุษไทย เพราะประเพณีต่างๆนั้น ก็จะทำขึ้นเพื่อความสามัคคี ในหมู่บ้านบ้านหนึ่ง เมื่อถึงคราวประเพณี ที่จะต้องมาทำความสามัคคีกัน เพราะถ้าหากอยู่ใครอยู่มัน ไม่มีประเพณีหรือบุญอะไรต่างๆ ก็จะมิได้เห็นหน้าค่าตากัน แล้วก็พูดคุยกัน แต่ถ้ามีหลักการทำบุญ อะไรต่างๆขึ้นมา ผู้ที่สนใจ มีอยู่มีกินสักหน่อย ก็จะแต่งเนื้อแต่งตัว แล้วก็นำจตุปัจจัยไทยทาน มาที่สถานกราบไหว้บูชาคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นประมุขแห่งการทำคุณงามความดี ต่อประเพณีหนึ่งหนึ่ง เพราะประเพณีนั้น ก็จะทำความสามัคคี ในหมู่บ้านหนึ่งหนึ่งในชุมชนหนึ่งหนึ่ง รวมทั้งประเทศชาติของเรา อันนี้ก็ถือว่าสืบสานประเพณีอันดีงาม ดังอาตมาภาพจักได้ นำธรรมเทศนา ในการทำบุญวันตรุษ พอเป็นเครื่องเฉลิมฉลองคุณศรัทธา เพิ่มเติมสติปัญญาแห่งพุทธบริษัททั้งหลาย โดยสมควรแก่กาลเวลา เพราะวันตรุษไทย ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็จะเตรียม จตุปัจจัยไทยทานพร้อมกัน มาทำบุญในวันตรุษอันพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้กระทำสืบสืบกันมาเป็นประเพณี เมื่อวันตรุษเวียนมาบรรจบครบรอบปี เป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจ ให้คิดถึงวันที่ล่วงมาแล้วว่า หนึ่งปีผ่านไป พร้อมด้วยอายุสังขารของเรา ก็พลอยล่วงไปเช่นเดียวกัน อายุนับวันสิ้นเข้าทุกที คุณงามความดีอันใดได้กระทำไว้บ้างหรือเปล่า และกรรมชั่วช้าสามาน อันเป็นผลให้ตนได้รับความเดือดร้อน มีประการต่างๆตนได้สร้างไว้บ้างหรือเปล่า เมื่อถึงเวลา จะได้ระลึกว่า การที่มีอายุยืนนานได้ตลอดปีหนึ่งนั้นยาวนักหนา เมื่อมีอายุรอดมาได้ ก็จงอุตสาหะสร้างคุณงามความดีให้มีอยู่ในตน เท่าที่จะกระทำได้ จงประกอบอาชีพให้เป็นล่ำเป็นสัน อันจะเป็นผลดีแก่ตนและลูกหลานต่อไปภายภาคหน้า กรรมชั่วอันใดที่เคยทำไว้ก็จงเลิกละเสีย ที่ยังมิได้ทำอย่าได้คิดทำต่อไปอีก คุณความดีที่กระทำในเทศกาลตรุษนี้ การทำบุญตรุษไทย ท่านจำแนกเป็นสองประการด้วยกัน คือการแสดงความยินดี และสนองคุณประการหนึ่ง การทำบุญประการหนึ่ง ในประการแรกนั้น ได้แก่การสนองคุณบิดามารดาอุปัชฌาย์อาจารย์ปู่ย่าตายาย ตลอดจนท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย โดยจัดหาสิ่งของต่างๆ เช่นอาหารหวานข้าว มีข้าวเหนียว ข้าวสวยข้าวเจ้า และผลไม้รสอร่อยต่างๆ นำไปเยี่ยมคำนับท่าน เพื่อจะได้ขอศีลขอพรจากท่าน สำหรับญาติมิตรผู้ซึ่งดับชีพวายชนไปสู่ปรโลกแล้ว พุทธบริษัท พึงทำบุญกุศลอุทิศกัลปนาผลส่งไปให้ ตามตันติประเพณีที่โบราณบัณฑิตเคยกระทำมา การทำบุญประการที่สองนั้น พึงทราบอธิบายดังต่อไปนี้ คือคำว่าบุญ ของความสุขความเจริญ ได้ในพระพุทธภาษิตที่ว่า มาภิกขเวปุญญานัง พายิทะสุขัสเสตังอธิวจนัง ภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่ากลัวบุญเลย เพราะคำว่าบุญ เป็นชื่อของความสุข อันบุคคลเกิดมาในโลกนี้ จะได้รับความสุขโดยปราศจากเหตุผลไม่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมมีเหตุเป็นแดนเกิดทั้งนั้น เช่นการทำไร่ไถนา หว่านพืช ถ้าหากฝนไม่พอ แก่ความต้องการของข้าวกล้าและพืชชนิดนั้นๆแล้ว กสิกรย่อมได้รับผลเสียหาย ไม่ได้ข้าวบริโภคและสูญเสียพืชพันธุ์ โดยเปล่าประโยชน์ ข้อนี้ฉันใด ความสุขก็ฉันนั้น สุขจะเกิดขึ้นได้ด้วยอาศัยเหตุ คือบุญกุศล ดังนั้นผู้ต้องการความสุข พึงหมั่นทำบุญ ด้วยว่าบุญนั้นบุคคลทำได้มากเพียงใด ก็ไม่มีโจรที่ไหนสามารถขโมยหรือปล้นเอาไปได้ องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสจำแนกหลักการบำเพ็ญบุญไว้เป็นสามประการคือ หนึ่ง ทานมัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน สอง ศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล สาม ภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการภาวนา ในสามประการนั้น การให้สิ่งซึ่งตนมีอยู่ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่น ชื่อว่าทาน ทานนั้นจำแนกเป็นสองประการคือ หนึ่ง อามิสทาน สอง ธรรมทาน อามิสทานได้แก่การให้พัสดุสิ่งของ ตลอดจนกระทั่งอาหารเครื่องบริโภคต่างๆ อันบุคคลในโลกนี้ย่อมมีทั้งคนมั่งมี และคนยากจน คนมั่งมีย่อมมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องขอรับทานจากผู้ใด ส่วนคนอื่นยากจนข้นแค้น ย่อมไม่สามารถเลี้ยงชีวิตของตนให้ดำเนินไปได้ โดยลำพังตนเอง ต้องอาศัยการให้ทานสงเคราะห์เกื้อกูลจากคนอื่น หาไม่ก็ต้องมีอันตราย ไปโดยอาการที่น่าทุเรศยิ่งนัก ทานนี้ ที่ให้แล้วมีผลมาก ได้แก่ทานที่ให้แก่พระภิกษุสามเณร ในพระพุทธศาสนาที่ประพฤติชอบ การทำบุญตักบาตร จัดเป็นสังฆทานประเภทหนึ่ง เป็นเครื่องช่วยให้พระพุทธศาสนา เจริญวัฒนาถาวรต่อไปชั่วกาลนาน ธรรมทาน ได้แก่การสั่งสอนพระธรรมวินัย ขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เป็นแนวทางแห่งการประพฤติดีปฏิบัติชอบ ของพุทธบริษัท ตลอดจนการบอกเล่าศิลปวิทยาการต่างๆ ความเป็นอยู่ของเหล่าชนให้ดำเนินไปด้วยดี บรรดาทานสองประเภทนี้ ธรรมทาน เป็นทานประเสริฐสุด เพราะสามารถ นำให้ผู้รับบรรลุถึงวิมุตติ ความหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งมวล ทานทั้งสองประเภทนี้ หากผู้ใดบำเพ็ญให้บริบูรณ์แล้ว ย่อมได้รับผล คือความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า การรักษากายวาจาให้เรียบร้อยเรียกว่าศีล ศีลนั้นมีหลายประเภท คือศีลห้าบ้าง ศีลแปดบ้าง หรือศีลอุโบสถบ้าง ศีลสิบบ้าง ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบ้าง ศีลที่บุคคลรักษาดีแล้ว ย่อมอำนวยผล คือความสุขแก่ผู้รักษา ผู้รักษาย่อมมีเกียรติ ชื่อเสียงย่อมฟุ้งขจร ไปทั้งตามลมและทวนลม สมด้วยคำประพันธ์ในโลกนิติว่า หอมกลิ่นดอกไม้ที่นับถือ หอมแต่ตามลมหรือกลับย้อน หอมกลิ่นที่กล่าวคือศีลสัตว์นี่นา หอมสุดหอมสะท้อนทั่วใกล้ไกลถึงดังนี้ การตั้งใจไว้มั่นเป็นอารมณ์เดียว โดยยึดเหนี่ยวในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ เรียกว่าภาวนา เป็นอุบายทำให้ใจสงบ เมื่อบุคคลทราบว่าบุญเป็นเหตุแห่งความสุข บาปเป็นเหตุแห่งความทุกข์ แล้วพึงหมั่นบำเพ็ญกุศลตามความสามารถของตน เพราะการสั่งสมบุญกุศลย่อมนำสุขมาให้ ฉะนั้นขอพุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าได้ประมาทในชีวิต ความเป็นอยู่ของตน ควรเร่งรีบบำเพ็ญกุศล อันจะเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาล ให้ประสบสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้า ก็จะขอเล่านิทาน ได้น้อมนำไปพินิจพิจารณาดู ว่าการเป็นอยู่ของเทวดากับหนอนนั้นเป็นอย่างไร มีชายสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ อยู่บ้านใกล้กัน และไปโรงเรียนด้วยกัน จนเรียนจบ แต่ทั้งสองคนมีนิสัยและความประพฤติต่างกันมาก คนหนึ่งเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น สุราบุหรี่ไม่เคยแตะต้อง แต่อีกคนหนึ่งชอบดื่มสุรา และชอบด่าคนอื่นด้วยคำหยาบคาย แม้แต่พระในวัดข้างบ้านก็ไม่เว้น ต่อมาทั้งสองคนตายจากกันไป คนที่เป็นคนดีได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นฟ้า มีวิมานซึ่งเพียบพร้อมด้วยนางฟ้า และของทิพย์ทั้งมวลเป็นสมบัติ ส่วนเพื่อนอีกคนไปเกิดเป็นหนอนอยู่ในฐานพระริมรั้ววัด วันหนึ่งเพื่อนที่เป็นเทวดา คิดถึงเพื่อนอีกคนขึ้นมา จึงมองหาดูเห็นเพื่อนเกิดเป็นหนอนกินอุจจาระอยู่ในฐานพระ เพราะเคยด่าพระมาจึงเกิดความสงสาร ต้องการชวนเพื่อนมาอยู่บนสวรรค์ด้วย จึงหายวับ จากสวรรค์มาปรากฏตัว อยู่ที่ใต้ฐานพระ แล้วตะโกนเรียกชื่อเพื่อน หนอนที่เป็นเพื่อนกัน ได้ยินเสียงร้องเรียก ชื่อเก่าของตน จึงโผล่หัวออกมาจากอุจจาระ เห็นเทวดาลอยอยู่เหนือหัว ของตนจึงถามว่าท่านเป็นใคร รู้จักชื่อเราได้อย่างไร เราคือเพื่อนของท่านที่ชื่อนี้ไง เราตายแล้ว ได้ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ ท่านมาหาเราทำไม หนอนถาม เทวดาจึงตอบว่าเรามาชวนท่าน ไปอยู่บนสวรรค์ด้วยกัน เราเห็นท่านจมอยู่กับอุจจาระ ที่สกปรกโสโครก ก็นึกเห็นใจ อยากให้ท่าน ได้อยู่สุขสบายด้วยกันในวิมานของเรา บนสวรรค์มีดีอย่างไร หรือท่านเทวดา หนอนถามอีก บนสวรรค์มีแต่อาหารทิพย์ รสชาติอร่อยเลิศกว่าอาหารมนุษย์มากมายจนเทียบกันไม่ได้ อาหารเหล่านั้นได้มาอย่างไร ใครเป็นคนปรุง อาหารทิพย์ไม่ต้องมีคนปรุง เป็นอาหารสำเร็จรูป เรานึกอยากจะกินเมื่อไรก็นึกเอา นึกเสร็จอาหารก็เกิดขึ้นทันที เรากินแล้วอยากจะกินอะไรอื่นอีกก็นึกเอา อาหารก็มาอยู่ตรงหน้า สบายที่สุดไปอยู่ด้วยกันนะเพื่อนนะ จะได้ลิ้มรสอาหารทิพย์ด้วยกัน เทวดาอ้อนวอน ถ้าอย่างนั้นก็สู้เราไม่ได้แล้วท่าน อาหารของเราไม่ต้องเนรมิตเสียให้ยาก ถึงเวลาเช้าก็หล่นมาเองทุกวัน กินเท่าไรก็ไม่หมด ท่านกลับไปเถอะ ข้าพเจ้าขออยู่กับอาหารอันเอมโอที่เหลือเฟือทั้งไม่ต้องทำ ไม่ต้องเนรมิตต่อไป ดีกว่า ว่าแล้วหนอนก็มุดหัวลงไปในกองอุจจาระทันที เทวดาก็ได้แต่ถอนใจที่ไม่สามารถกล่อมเพื่อนให้ไปอยู่ด้วยกันได้ เรื่องนี้สื่อความให้เห็นว่าคนที่ชอบสิ่งสกปรกโสโครก ชอบคลุกคลีอยู่กับสิ่งมอมเมา ชอบเสพเสวยอบายมุขต่างๆ มีอยู่มากในโลกนี้ การที่เราไปชวนไปแนะนำให้เขาละเลิกสิ่งเหล่านี้ ด้วยเจตนาดีนั้น เป็นเรื่องที่น่ายกย่องสรรเสริญ แต่ใช่ว่าเขาจะเชื่อเราหรือทำตามคำแนะนำของเรา ทุกคนไปก็หาไม่ ที่ยังปรารถนาจะจมปลักอยู่กับสิ่งเหล่านั้น ไม่ยอมถอนตัวออกจากขุมนรกขุบเหว เช่นนั้น ก็มีอยู่ไม่น้อย ฉะนั้นจะต้องทำใจหากปรารถนาดีต่อเขา ต้องอดทนอดกลั้นและต้องรอเวลาทั้งต้องทำใจไว้ล่วงหน้า ว่าอาจเสียเวลาเปล่า อาจเสียความรู้สึกที่ดีๆต่อเขาไป เพราะหนทางแห่งความสำเร็จสำหรับความหวังดีของเรานั้นค่อนข้างจะริบหรี่เต็มทน ขนาดเทวดายังไม่อาจเปลี่ยนใจหนอนได้เลย แล้วเราเป็นใครวิเศษกว่าเทวดาแค่ไหนกัน ถึงจะมาชวนหนอนให้ขึ้นสวรรค์ ดังอาตมาภาพได้ชี้แจงแสดง พระธรรมเทศนาในเรื่องวันตรุษไทย ก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้